見てください、バナナの木です。
そうです。バナナの木です。
とっても大きい。これはくぐるの？ <laughs> めっちゃワイルド。
フルーツこれฝรั่ง
触ってもいい？
うん。
画面越しでは伝わりにくいだけど、どうしてあっちとこっちで違うの？あっちの方が低いの？
そうです。
これは日本では金柑と言います。果物です。สวัสดีค่ะ。今、庭の中を歩いているんですけど、とっても険しいです。
มีหลายลูกที่เก็บผลผลิตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมเนี่ยคือส้มโอที่ปลูกเองนะทุกคนตรงนี้เราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ
今からこの中に飛び込みます。いくよ、いきます。
โอเคพี่กระจังขอแตะ
じゅわー。タイは雪合戦の代わりに泥を投げて遊ぶみたいです。本当に？สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีตอนเช้าครับมาร์คครับ
チカか。今、とっても広いお庭に来ています。 <laughs>
ยินดี
バンコクからサムットプラカンに来ました。
อืม
ピマークさんがバイクを1時間くらい運転してくれましたよ。ありがとうございます。
<laughs>
荷物もいっぱい持ってくれています。
วันนี้เรากำลังเข้าสวนนะครับพาน้องที่ขามาจับปลาเชื่อว่าซากนาโอโฮคาคุ
捕獲するよ。
โอเค กิมาโชเน่ทาโนชิ
楽しみ。いつも荷物をいっぱい持ってくれます。ありがとうございます。わー、着きました。到着。
お邪魔します。
お邪魔します。สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะおはようございます。
ほら、待ってる、待ってくれる。ほら、見て見て見て、取って。
わー、これは渡っていく？これ渡っていく？
うん。
わー、
いけるんだよ。
いきます。
いける？
わー、สวัสดีค่ะ。本当に？
ว้าว
すごい。
ปลาช่อนไทยก่อนนะแม่เนี่ยปลาช่อนตัวอยู่เขาเรียกว่าอุริมัส
パーション。売るの？
ดูดิขายเอาไปขายอันนี้เรียกปลาช่อน
わー。あー、ここにも。
เขาเรียกว่าโมชินเจ้า <laughs> มีกี่ตัวครับเนี่ย
わー。
ไม่รู้สิป๋าสายไป
ว้าว
นี่เราเข้าลงไปช่วยเราเข้า
すっごい。
ほら
ไม่งั้นมันจะตายแล้วนะ
もうそろそろ死んじゃう。
おはようございます。สวัสดีค่ะ。
สวัสดีค่ะ これ取るよ。
ん？
これは私たち。
ไปตรงนู้น เดินไปนะ
ほら見える？この魚を、私たち捕獲する。これは売ります。これは名前はパーションという。
ファッション。
うん、値段結構高いから、これは売ります。ほら、小さいやつは、売りづらい？
これは何？普通に料理になるの？
そうです、そうです。
これは野生なの？
うん。
育てたの？
うん？
野生？育てた。
わからない。お父さん。取って取って。
おはようございます。
ありがとうございます。<laughs> からおらお。
<laughs> すごすぎる、ワイルド。とってもワイルド。
うわいっぱいいるのよ。もうここにほら、魚。
取り放題です。私たちビュッフェ食べたでしょ？
うん。
ピーマーク、あ、ごちそうさまでした。
うん。
それで今日は魚を取り放題、一緒じゃない？
そうです。そうです。
<laughs>
あれปะあ、こっち、こっち。歩いてて。こっち歩いて。はい。皆さん、先にどうぞ。
ありがとうございます。見てください、バナナの木です。
そうです。バナナの木です。
とっても大きい。これはくぐるの？ <laughs> めっちゃワイルド。 <laughs> 大好きです。
こっちじゃない？こっち、こっち、こっち。これは、日本語私わかんない。でもタイ語はฝรั่งと言います。
わあ。うん、うん。え、もう、
ฝรั่ง
パラン。
うん。フルーツ、フルーツ、フルーツ、これฝรั่ง。
触ってもいい？
うん。
あー、なんだろう。うん、硬い。なんだ、わからないな。あ、昨日見せてくれたやつじゃない？中が赤いやつじゃない？
硬い？うん、そうそう、お父さんは見せてってたんじゃない？
ああ。うん、
はい。
日本。
皆さん先にどうぞ。魚いっぱいいるんじゃない？
うわー、これは画面越しでは伝わりにくいだけど、いっぱい魚がいます。わかりますか？
กับพาน้องที่เขามาจับปลาที่สวนแล้วทุกคน
やばい。ピーマークのお父さんワイルドです。かっこいい。やばすぎ。 <laughs> やばすぎ。とてもワイルドです。 <laughs> 私がやった、私がやったら手がなくなりそう。あー、同じだね。
うん。
มาร์ค เออนั่นน่ะอะไรอ่ะ
わ
อะไรนะวากาแฟวากาแฟ
ー、取れたて新鮮100%です。
เดี๋ยวก่อน
これは食べられないです。
なんで？
วากาแฟ
เสียเสีย
どうして？
ไม่มีเนื้อほら。
どうして食べられないの？
น้ำกินได้ไหม
いつも
น้ำเสีย
この中にあるでしょ？
白いのが？
私め白いやつありますね。でもこれは白いやつがないので食べられないです。匂いは匂いが大丈夫と思う。
うん。腐ってるってこと？
でも、うんうんうん。でも、父さんは食べれないって。じゃあ、食べない方がいい。
えー。でも街で売ってるやつは白いのついてないやつもあるんじゃない？
ああ、あると思うよ。
ま、一応食べられるの？
<laughs> うん。
あー、知らなかった。
私も知らなかった、初めて。
わー、いっぱい白いのがついてるよ。
<laughs> わ
これはとてもいいやつ？
ー。美味しそう。
美味しそう。
じゃあ食べてみて。取っていける。
美味しそうに見える。なんていう、サヌ
น่ากิน
ナギン。
มาทุกคนเดี๋ยวให้น้องที่ขากินก่อนละกันมากินให้ไปแต่กูได้ใส่มา
わ
สดๆจากต้นเลยนะทุกคน
ー、やばくない？いただきます。
อ้าวถึง ถ่ายตั้งแต่พ่อเธอไปที่ต้นเหรอ
美味しすぎる。
เอาไหม
甘い甘い。
飲んでみて。すごい。
美味しい。100%。
เอา
นี่
เห็นไหมปะพ่อตัดอยู่นะทุกคน อันนี้สดๆจากต้นลงมาเลยเนี่ย ว้าวขอบคุณครับย่าไหม
เอาเลยเอาเลย
นี่ครับทุกคน น้ำสดๆจากต้นเลย
両手にココナッツ。やばくない？
ของเธอสองคนตกบอกเอง
贅沢です。
いただきます。
いただきます。
何を食べてますか？
หมูแดงค่ะ
ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดงค่ะ
先にご飯を食べて、次は
魚を取る。
しましょうね。ก็เดี๋ยวตอนนี้นั่งข้าวทุกคนแบบว่าลูกทุ่งมากเลยนะคนพาน้องมาเป็นเซียนเต๋อ1 วันนั่นเองครับ เราอยู่กันในสวนนะครับว่าพ่อเราก็ลงมาจับอยู่นู่น ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมลงไปจับปลาช่อนนั่นเองนะครับ ทุกคนว้าวโอเค แต่เราตอนนี้ขออนุญาตแวะกินข้าวก่อนเพราะว่าถ้าเราลงไปเล่นเลยโดยเราไม่กินข้าวสักพักนึงเราก็จะหิวแล้วมันก็จะกินข้าวลำบากนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วเอาท้องให้อิ่มก่อนนะครับ
太っちゃうよ。太っちゃうよ。
เจ้าเยอะน้องบอกเราอ้วนขึ้นเยอะเลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับご飯食べますโอเคครับทุกคนตอนนี้เรากินข้าวเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังเดินอยู่ในสวนนะครับご飯食べ終わりましたね
กินแล้ว
กินแล้ว今ขนาดนี้โอ้สุด
庭を散歩します。
โอเคเดี๋ยวเราจะเดินเล่นในสวนกันนะครับ ซึ่งพาน้องที่ขายแนะนำก็จะพาทุกคนเดินดูในสวนกันดีกว่าว่า มีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นต้นฝรั่งที่พ่อเราปลูกไว้เพื่อใครสนใจอยากมาเหมาซื้อเนี่ยก็มาฝากซื้อได้นะทุกคนเนี่ยที่สวนเราขายเยอะนะพ่อปลูกเยอะมากที่เห็นตลอดแนวเนี่ยนี่คือฝรั่งเส้นบุฝรั่งเดียวนะฝรั่งเขาเรียกว่าอันนี้เป็นมะพร้าวนั่นเองนะครับ coconut พ่อบอกว่า 1 เดือนนะครับทลายเขาเรียกว่าทลายเนาะใน1เดือนพ่อจะตัด1ทลายแล้วมันก็จะเริ่มโตขึ้นโตขึ้นใน1ทลายแล้วก็จะตัดทีหนึ่งนั่นเองนะครับเพราะว่าเรามีผลผลิตทุกเดือนนะเผื่อใครสนใจนะครับ แต่มีไม่ได้เยอะนะ ลองทักมาดูได้นะครับ อันนี้คือที่จับแมลงวันนั่นเองนะครับภาษาญี่ปุ่นนิฮงโกะว่านันโตยมัสกะ
ハエトリ
ハエトリ
ここに一匹もう捕まってます。
เห็นไหมทุกคนมันมีอยู่ตัวหนึ่งพ่อเราไว้จับแมลงวันนะครับ ก็ถ้ามันมีแมลงวันเยอะมันจะส่งผลเสียต่อผลผลิตเรานั่นเองนะครับ พ่อก็เลยต้องมีที่จับแมลงวันตัวนี้ เพราะว่ามันจะเจาะฝรั่งเราเน่านั่นเองนะทุกคนให้ดูตรงบ่อน้ำสักนิดนึงทุกคนพ่อเราปล่อยน้ำออกตั้งแต่เมื่อคืนนะวันนี้เรามาจับปลาอย่างเดียวนะครับตรงนี้ปลาไม่ค่อยมีคนให้วาสกนะอัมเลไหน
どうしてこっちとこっちで違うの？どうしてあっちとこっちで違うの？あっちの方が低いの？
そうです。
ああ。
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราให้คนญี่ปุ่นมาแนะนำต้นส้มบ้านเราดีกว่าทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าส้มจี๊ดนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภาษาญี่ปุ่นส้มจี๊ดเรียกว่าอะไรนะครับให้
これは日本では金柑と言います。果物です。高級じゃない。
โอเคด้วยไหน
<laughs> うんうんうん、よくなっています。マンガン。
<laughs> เหมือนกันครับคนนี้เป็นต้นส้มนะครับ ก็ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่เลยเนาะผลผลิตน้อยนะครับ อันนี้ไปคิมาโชอาโซโควันฮ่องกงนันตัวอยู่กวมบะ
グアバ？この果物はグアバという。またおならする。よくおならします、この人。
聞こえなかったよ。
カメラも音が入ってると思うよ。皆さん耳を澄まして聞いてね。サワディーカー。今庭の中を歩いているんですけど、とっても険しいです。大変。
わー。ここにも私、お父さん
うんうん。
来ました。
うん。
足跡あるから。
ああ、降りる？
うん、ある。
うん。
すごい。
うん。森はとっても広いです。さっき私たちはあっちでご飯を食べたんですけど、今は一周歩いてきて、ここに来ました。じゃーん。
จ้า
<laughs>
เป็นไงครับทุกคน สวนใหญ่ไหมอ่ะ ตอนนี้ประมาณ6ไร่นะ ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ปลาเยอะด้วย เดี๋ยวเราจะไปจับปลาตรงนู้นกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นๆกัน รอบนี้ go
行こう。
คิมโชเกียวสเก็ตเตเนะ
大変じゃない？ <laughs> さっきから気をつけてねーって言ってるピーマークがいっぱいこけています。 <laughs> じゃあ行きましょう。パッパッパ。あ？皆さん、ポメロが鳴っています。すごーい。あんまり説明ができません。ごめんなさい。 <laughs> わからない。
อันนี้ก็คือทุกคนมันเป็นส้มโอนั่นเองนะที่คือที่พ่อเราปลูกไว้นะครับ ก็มีหลายลูกที่เก็บผลผลิตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมเนี่ยคือส้มโอที่ปลูกเองนะทุกคนตรงนี้เราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับนี่ให้ดูต้นถือว่าต้นใหญ่มากนะลูกนี้ให้ผลผลิตเยอะมากนะครับแต่พอดีเราไม่ค่อยได้เข้าสวนเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยรู้อะไรเยอะนะแต่ก็ระวังนิดนึงมันมีหนามโคเรซาไซหรือเกียวสเกตนะ
うん。トゲ
อืมほらほらほら
トゲがついてるの？
うん気をつけてね。
うん。
じゃあ行きましょう。
パッパッパ。ポメロがなっています。私知らなかったんですけど、ポメロは日本にもあるそうです。名前が、ザボンとかブンタンです。高知県の土佐文旦とか、熊本県のバンペイユとかがすごい有名ですよね。じゃじゃじゃ。もっと見ていきましょう。行こう
行きましょう。
ゴーゴー。สวัสดีค่ะ。今からこの中に飛び込みます。行く行きます。
ชิมาโช โอเคครับทุกคนเราจะเป็นตากล้องให้น้องจับก่อน <laughs> ยุคุริยุคุริอะไรเกิด นะครับ ตอนนี้นะครับ น้องไปจับปลาในโคลนทุกคนนี่ลงไปแล้วพ่อเราบอกแล้วว่าถ้าลงไปก็คือครึ่งเข่า <laughs> สู้ๆเกียวสเกตนะ ปลาช่อนปลาช่อน โอเคเดี๋ยวให้น้องจับปลาช่อนนะทุกคนเราแค่ปลาช่อนเอาไปขายนะครับนู่นพ่อจับที่นู่นจิกจังมิเตโทริคาตะโตสั่ง ปลาโชว์หน่อยอีกทีนึงวิธีการจับอะโยนขึ้นอะเมื่อกี้มิเตมิเตほらこうやってねว้าวโอเค แน่น้องกำลังจับนะทุกคนดูซิว่าน้องจะจับตัวแรกได้ไหม อาชิเคียวสเกเตนะ
大きいやつ。
โอเคยาสึเซนาคากานาไกสักนะ โอเคให้น้องจับปลาตัวหลังยาวๆทุกคนเราไม่รู้ว่าภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอะไรปลาช่อนนะครับไม่รู้ว่าที่ญี่ปุ่นมีไหมตอนนี้น้องกำลังหาอยู่นะ <laughs> ชิกาจัง กัมบะเตะ
頑張ってるよ。
ว้าว ตัวใหญ่มาก นี่กำลังจับอยู่เมื่อกี้อุตส่าห์จับได้แล้วคนหลุดเพราะตัวมันใหญ่ยิ่งตัวใหญ่นี่คือยิ่งดิ้นแรงอย่างมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องค่อยๆต้อนมันเห็นไหมแล้วก็มีปลาบนเรืออีกปลาบนเรือนี่ก็เอาไปขายได้เหมือนกันนะครับ ปลาตัวนู้นไม่จับเหรอ ที่เกิดโคลนไปอยู่ข้างหน้าตัวนู้นอ่ะ
นี่ของดี นะจะแต่ซอยให้ปลาด้วย
โอเคพี่กระจังฮอตเตะ
โอ้นี่
ว้าว โอเคโอเจมาม่า วางไว้ไงปลาตัวนู้นน่ะไม่เอาเหรออันนั้นเดี๋ยวมันจะหนีลงน้ำซะก่อนนั่นน่ะ นั่นน่ะ ปลาที่มันโชว์อยู่น่ะ นะเห็นไหมมันจะมีอีกตัวนึงโชว์อยู่ตรงนั้นนะฮะทุกคน ถ้าไม่รีบจับมันเดี๋ยวมันจะไปซะก่อน ว้าวปลาบินได้
めっちゃワイルドよ。
<laughs> โทบุโกตะกะคิรุเน่ มาตามโอเค อีกรอบนึงย้อนมา
お父
ฟิว มาตาโทดู
さん、
จะมาตาชิโมโอเค
めっちゃすごい。お父さん、メガネ見えるのかな。
<laughs> โอ้มาตาพัตตาเนี่ยโอ้โหจับมือเดียวสุดยอดทำได้ไง นี่มันเซียนเตื่อยของแท้
見て見て。メガネ見えるか。
<laughs> น้องถามว่าแว่นตาพ่อสามารถมองเห็นได้ไหมดูทุกคนน้องถามว่าป่ามองเห็นได้ไงแว่นติดโคติดขนาดนั้น <laughs> น้องยังงง <laughs> น้องขำถูกใจ
生きる力を養えます。
<laughs> นี่กำลังจับอยู่
もはや。
ทุกคนเลยจับปลาใส่ในกระสอบมีกี่ตัวเนี่ยในเนี้ย เป็น10 กว่าตัวแล้วพ่อจับเยอะมาก <laughs> ไปแล้วไม่ทันแล้ว
やばくな
เดี๋ยวว่าคุณนายโอเคมาทุกคน
い？袋に。
เดี๋ยวเราจะลงไปจับตรงนี้กันนะครับนี่ไม่รู้ว่า ในกล้องทุกคนเห็นไหมมันจะมีตรงนี้อยู่ตัวหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปจับตัวนี้กัน ไปดูกัน จะจับได้ไหมน้ำน้อยๆแบบนี้
สู้ๆ
One two three
じゅわ
นี่แหละ
ー、ワイルドすぎる。
เนี่ยเลือกตัวใหญ่
เริ่มจากฝั่งนี้เหรอคุณแม่เอาแม่ปลาช่อนแล้วใช่ไหม
これがタイの生活です。
ปลาช่อนไม่มีแล้ว มันหมกแล้ว
タイの皆さんは雪、
เนี่ยเอาตัวใหญ่เลย
จังมีอะไรรู้
นี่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 
んでかーい、超でかいよ。
すごいมา
頑張って。
กดหัวกดหัวเลย
อย่าเร็ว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 
すすすす
อย่าหนี
すす。
ไปดีมากน้องยิ่งขึ้นยิ่งใกล้ ใกล้
One, two, three、じゃー
โอเค เดกิตา
ว้า
オッケー。 <laughs> 頑張って。す、す、す、痛い。
อย่ามาคุณไหน
やばい。 Movie movie。
โอ้ยโอเค
うん。
one two three
うわー、でかい。
ใกล้
タイの生活やばくない？すごくない？ <laughs> タイは雪合戦の代わりに泥を投げて遊ぶみたいです。本当に？
何ですか？
泥を投げて遊ぶ？
โดโด
うん。泥合戦？
うん、
本当に？
本当です。
ขึ้นกระยาเปล่าสไลด์ขึ้นบนดิ
うわー、魚が
แล้วดัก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 
超生命力がある。
มา
เดี๋ยวขึ้นบนก่อน
มา ทุกคนดูที่กัน
スースー、ファイティン、ピーマン。
จับเราเจอแล้ว จะ
魚、トゲがある魚が多いので、結構危ない中、魚を取っています。私もさっき怪我をしました。あ、いけそう。わー、
กระดา โอเค
早い。すごい。
สวย
生命力がやばい。ここにいたら生きる力を養うことができそうです。どこでも生きていけそう。
อะ
日本じゃ考えられません。 <laughs> すごい経験をさせていただいてます。感謝ありがとう。 <laughs> 捕まえ
โยนมาโยนเลยโยนเลยครับโยนเลย
た。わー、こんな風に投げます。
説明する。
うんうん。
これは
頑張っています。ピーマーク、足が抜けられない。
พ่อมาเปล่าไม่รู้
โอเค
ดูให้พ่อ
โอเคทุกคน อันนี้คือวิธีการจับปลาช่อนนะครับ เวลาจับปลานะ เราจะ ตักคนดินขึ้นมาแบบนี้เพื่อให้ปลาขึ้นมาบนแล้วว่าจับให้จับตรงเขาเรียกว่าอะไรคีบเงี้ยงมันเหรอ
ตัว
เพื่อมันดิ้นนะคนบีบตรงเนี้ย เพื่อไม่ให้มันดิ้นแล้วพอมันแน่นแล้วทีนี้มันก็ไม่ดิ้นแล้วเห็นไหมตัวใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่ดิ้นแล้วแล้วเราก็จะยกขึ้นไปบนให้คนหนึ่งเก็บ โอเค
すごい息切れしています。
นี่ตัว พี่ก็เต็ม
あー、結構深いんじゃない？大丈夫？わあ、
เลือดเต็มตัวหมดแล้ว
体を張っています。
นี่เหรอ มาตรงนี้ยังมีอีกตัว
ピーマ
これ一匹
顔見して。やばい、泥パックです。天然の泥パックです。 <laughs> 足が <laughs> かわいそう。
ตรงไหนครับ
หัวมันอ่ะเออ
おー、大丈
นี่
夫？すごい。
มือเดียวด้วย
片手でできます。お父さんは片手でできます。かっこいい。
คาตาเตึก เป็นไงพอจับมือเดียวเราจับสองมือยังไม่ได้เลยหน้าเละด้วย
เอาเลย
頑張って。
ไม่ได้แล้ว
早い。人間は陸の上では強いですけど、水の上では無力だということがよくわかりますよね。 <laughs> 魚にはかないません。さすがです。すごい。あー、遠い。
捕まった
見して見して。うわー、取ったどーって言って、取ったどー。
มาเข้าเลย ทัตตโร
<laughs>
ทัตตโรด้วยบีบี
取った、取ったどー。
ทัตตโรทัตตาจับได้แล้ว ก็
バーン。
เมื่อกี้เราจับปลาเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้พ่อกำลังจะปล่อยน้ำเข้าบ่อนะที่ตรงนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าจุดปล่อยน้ำเข้าบ่อนั่นเองเนาะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมพ่อเรากำลังเปิดจุกอยู่ตรงนี้นะครับมันมีจุกเนาะให้ทุกคนดูตรงนี้นะครับ
นี่ไง นู่นไปถ่ายนู้น
นี่
เห็นปลาเปล่า
มันมี น้ำตรงนี้นะครับต้องเอาสวิงมาคุมไว้นะครับเพื่อไม่ให้ปลาออกมานะคนโอ้เมื่อกี้เราเห็นปลาช่อน 3-4 ตัวออกมาด้วยครับ
เห็นป่ะไม่แอบเลย
เสียดายมากทุกคนดูให้ดูปลาช่อนอยากให้ดู ว้าวน้ำแรงมากนะ ปล่อยหมดเลยเหรอ
เห็นดิ
โอเค
ปลายังอ่ะปลาขึ้นมาก่อน
โอเค โอเคปลาขึ้นมาก่อนนะครับ ก่อนเดี๋ยวเราปลาขึ้นมาก่อนนะตอนนี้กำลังปิดน้ำแล้ว โอเค
ลืมไปที่สวิงขาดดีกว่า
โอเคทุกคนตอนนี้ ปลามีมันชอบมีปลาช่อนอยู่ในท่อเมื่อกี้พ่อก็เลยปล่อยน้ำจากท่อบ่อนู้นมาบ่อนี้เพื่อที่ว่าดักปลาช่อนเมื่อกี้มันมีอยู่ 3-4 ตัวแต่ก็เมื่อกี้พ่อจับมันได้อยู่ตัว2ตัวก็ถือว่าได้อยู่นะคนตอนนี้ปลาช่อนเยอะมากปล่อยน้ำเข้าบ่อแล้วนะครับโอเคการจับปลาวันนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวดูบรรยากาศกันดีกว่าเห็นไหมปล่อยน้ำเข้าบ่อแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้จับปลาเสร็จใช่ไหมแล้วก็ลงมาล้างตัวทุกคน คาดาว่าเรา โดราตะกะจังทาโนชิ สนุก
ไม่รู้ถ่ายโดนเธอสองคนหรือเปล่า
น้องชอบ สกิ
ชอบชอบ
ชอบ
ว่ายน้ำไป ให้เขาว่ายน้ำไปเพราะว่าใส่เสื้อแล้วว่ายน้ำหน่อย
ไปเยอะ ไปเยอะถึงไหน
สวิม
สวิมจะเต้นจะไหน
แค่
เอาไว้เลย หลังจากที่เราจับปลามาได้ทุกคนก็เราจะแยกออกมา2บ่อตรงนี้เนาะเพราะว่ามันแน่นเกินไปเดี๋ยวมันจะชนกันตายในบ่อซะก่อนนะในโอ่งสินี่เยอะมากนะทุกคน ดูแล้วน่าจะประมาณสักกี่โลนะป๋าเกิน20ไหมเนี่ย
20 โล
ว้า มีจิ้งจกอยู่ในโอ่งด้วยตายแน่โดนกินแน่นะฮะ นี่ครับทุกคน
อย่าหาปลาบู
ตอนนี้กำลังแยกปลาบูกับปลาช่อนนี่ปลาบู1ตัวนะครับขายไม่ได้ใช่ไหม ขายได้ไหมปลาบู
ได้
ขายได้นะโอเคนี่พอเราจับ
นี่ลักษณะดูปลานี่ปลาช่อนนี่ปลาบู
นี่ อันนี้ลักษณะการดูปลาทุกคนเราก็ไม่รู้นะหน้าตามันคล้ายๆกันนะครับนี่เห็นไหมแต่ปลาบูสีมันจะ มีหลากหลายสีนิดนึงแต่ถ้าปลาบูก็เป็นสีเดียวนะครับนี่อันนี้ก็ลูกปลาบูนี่ <laughs> เราต้องแยกปลาบูกับปลาช่อนนะเพราะว่าคนละเกรดคนละราคากันนะครับ เย้น้องซีขาก็เพิ่งขึ้นจากบ่อเมื่อกี้ <laughs> どうですか楽しい
ワイルドすぎる。楽しい。
<laughs> 初めて
初めてだよ。
<laughs> 生まれてからถ้าเกิดมาน้องเพิ่งว่ายน้ำเป็นครั้งแรกทุกคนก็ซื้อเสื้อชูชีพให้น้องเฉพาะด้วยงานนี้เลยนะทุกคน
これも売れるの？
โอเคทุกคนปลาพวกนี้นะครับบางที
พอละ
เราก็
พอแล้วนะแค่นี้นะ
เอาไปขายเหมือนกันนะอันนี้ก็ขายได้ราคาเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะได้ราคาน้อยเพราะว่าเป็นปลาเกรดตัวเล็กๆเห็นไหมพอเราก็จับปลาตัวนี้ก็จับเราเอามาล้างแล้วก็ใส่กระสอบใหม่นั่นเองนะทุกคนอันนี้ก็รู้สึกว่า ตัวเล็กมากเลยแต่ถ้าเราขายจริงอ่ะเราขายแค่ปลาช่อนเท่านั้นนะปลาพวกนี้ก็เหมือนจับมาไว้แล้วก็ไปแจกจ่ายแล้วก็ขายได้บ้างไม่ขายได้บ้างนั่นเองนะครับนี่พ่อเราก็ล้างอยู่ข้างล่างนะต้องล้างให้สะอาดก่อนนะก่อนเอาไปขายนะครับ
One, two,
<laughs> 重いですか
very heavy.
新しい袋持ってきてก็ตอนนี้ใช้แรงงานน้องชิขานะครับมาช่วยจับปลาเมื่อกี้สลับกันนะครับ <laughs> จนสุดท้ายแล้วแต่ปลายังเต็มลำเรืออยู่เลยทุกคนเอียเอียน่าจะจีไซสกิลค่ะ
うん。
ปลาตัวเล็กเราก็จะไม่ค่อยเอาเห็นไหมพ่อเราก็จับปลาขึ้นมานะพวกปลาตัวเล็กนะครับอันนี้ก็เอาไปขายแล้วก็เอาไปแจกด้วยนะครับปลาเยอะมาก
うわ
<laughs>
สวัสดี ขอบคุณค่ะ 私がいっぱい。あー、ขอบคุณค่ะ
かわいそう。
ขอบคุณนะคะ優しい。ใจดีมากๆ
<laughs>
โอ้ตัวเล็กตัวน้อยมาหมดเลย
ว้าวทุกคนปลาเยอะมากแต่ตัวเล็กเยอะเนอะย่า
อืมสงสารมัน
เสียดาย ไม่ทันได้โตเลยนี่ก็คือปลาพวกนี้ก็ไปขายเหมือนกันนะครับทุกคน
อ่า
สงสารพวกปลาตัวเล็กคือไม่รอดนะครับเดี๋ยวปลาพวกนี้ก็เอาเดี๋ยวจะเอาไปหมักทำปุ๋ยนั่นเองนะครับปลากานาโอโฮคาคุชิมาชิตะ
上手、ゲンゲンゲン。
เก้เก้ 初めてですか今回
ใช่初めてです。
<laughs> どう感じますか
日本でも魚を取ったことがあるんだけど、
うん
こんなに広い池で、こんなにエネルギーのある魚を取るのは初めてだったので、
うんうん
すっごく楽しかったです。
すっごく楽しかったです。何匹捕獲しましたか
10匹。
10匹すごいนะครับเราก็จับมาเยอะทุกคนก็วันนี้มาช่วยพ่อก็พาน้องมาเข้าสวนมาแบบว่ามาดูว่าการใช้ชีวิตวิถีชาวบ้านที่เป็นคนไทยเงี้ยเป็นอย่างไรบ้างก็คงนาเซคัตสึได้จู
毎日する。
<laughs> น้องชอบแบบว่าการใช้ชีวิตแบบบ้านนอกเพราะก่อนหน้านี้เราไปที่บ้านน้องมาที่จังหวัดไอจิน้องก็พาเราไปบ้านนอกแบบนี้แหละแล้วน้องเราก็เลยพาน้องมาอยู่แบบนี้นะก็แบบน้องชอบมันนี่สรุปว่าแต่ชีวิตชิตาคุไนเหรอ อย่าละบุรี <laughs> อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับいいね押してくださいじゃあまたねบ๊ายบายまたไทยนี้สวัสดีくださいね
はーい、バイバイ。
เจ๊
うん。怖いんじゃない？
おお、ほら、すごいくない？
すごすぎ。
すごい。
おー、ココナッツ。